เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็กดมากับครอบครัวของผมเองนะครับ เป็นกิล ซี เอส นะ ก็มารับชมเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้นะครับ
ต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
เล่นรอยาวไม่เป็นว่ะ
เลโก
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
โกทูป่ามันเลย ต้องสน เราเราหน้าด้านพอ
เพื่อใครตายกูจะไปเป็นแบงค์
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราเพื่อน
อานนท์อยู่ไหนเนาะ
こっちか。
แต่ก็มี
เวทแดงเวทแดง
เพื่อน
มัน
โอ๊กทีเดียวกล่องหายเลยยังไง
มันรู้มันรู้มันรู้
雷の呼吸一の型。
มันรู้อะมันรู้ รู้เพต้าผม
เวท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 
เวทเลยเวทเลยแก้ โอ้
雷の
เวท
ยเฮีย
呼吸
ตัวเล็กก่อน
一の型。
มันกันนะมันกัน
ที่ที่เดียวเจ็บ
雷の呼吸一の型。
รัก กันเนี่ยคือกันเนี่ย
雷の呼吸
เป็นต่อป่ะพี่
一の型。
Our Dragon Lane Tower is under attack.
กันทนกัน
雷の呼吸一の型。
กลับมาเรื่อยๆพี่อย่าไปกลัวมัน
Our Slayer Lane Tower is under attack.
พาเรื่องฟาร์มเหรอ
เราวิ่งมา พอพอ
มานี่มานี่โอ้
กันเลย
กูตายกูตายกูตาย
雷の一大事だ。
ไม่เที่ยวพี่
女の子が泣いてる。
อรุณเข้าหลัง
Our middle lane tower is under attack.
禰豆子ちゃんは
เดี๋ยวหายตัวมาอย่าไปกลัว
俺が守る。
An enemy has been defeated.
ตุ่ม
กูมาน้องมึงยิงบนหน่อยดิน้องเอาเลี้ยวขึ้นบนเลยน้องนะ
พยายาม
เอาเลี้ยว น้องขึ้นบน
一大事だ。女の子が泣いてる。
An ally has been defeated.
แบงค์แบงค์ แบงค์มันขึ้นจุกอ่ะ
Our middle lane tower is under attack.
ผมไม่ได้แครี่ผมป่า
雷の呼吸一の型。禰豆子ちゃんは
เฮ้ยกูมีลง
俺が守る。
ไอ้เท่
ว่า
霹靂一閃
ไหนบอก
แล้ว
六連。
แบงค์มาเอาที่แบงค์
ติดด้วยพี่
一大事だ。
รวมตัว รวมตัว
เห็นหรือเปล่า
ไอ้กูมีลงกูมีลง
雷の呼吸
ลงลงลงน้องน้องลงลง
禰豆子ちゃんは
ดูอยู่ดูอยู่เท่เท่เท่
俺が守る。
ตุ้มสวย
Ultimate.
An enemy has been defeated.
หน้าเลยฝั่งหน้าเลย
โอ้ย
Slayer Lane Tower is under attack.
เฮียลิเลียน่า
โอ้ยเหี้ยนี่แม่งตัวเหี้ยอะไรต้นเกมแรงแม่งมีความแรงเลย
女の子が泣いてる。
เฮ้ยมาเล่นกับดาวเลี้ยวกูคนคนเล่น
Dragon has been defeated.
แบงค์ลงล่างเลยแบงค์น้อง แบงค์ลงล่างเลยนะ แบงค์ไปล่างเลยแบงค์ยืนชนกับนี่เลย
雷の呼吸一の型。
Our Slayer Lane Tower is under attack.
นี่ มันเปิดน้ำเปิดน้ำเจ็ดหมื่นหกหมื่น
俺が守る。
โฟกัสที่ดาก่อนนะโฟกัสที่ดาไปก่อน
何か音がしないか。
Shut down.
霹靂一
Slayer has been defeated.
ยามยาม
一大事だ。女の子が泣いてる。
เฮ้ย
An ally has been defeated.
โอ้
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
禰豆子ちゃんは
ไม่บับเล่น เหี้ยไม่บับเล่น
Our Dragon Lane Tower is under
เฮ้ยมีติด
มันเป็นคนต้น
attack.
มีติด
The Iron Defense Line has disappeared.
เล่นอะไรพี่ก็ไม่ ช่วยเนี่ย เอาโดน
Send in the ballista.
俺を一人にしないで。俺を一人に。
ขอแอสซิสขอแอสซิส
一大事だ。女の子が泣いてる。
ขอแอสซิสด้วยขอแอสซิส
วายแบงค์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 โชว์ลำนี่แบงค์
ร้านไรบอกขอแอสซิส
霹靂禰豆子ちゃんは
ก็สเปล
เออ
俺が
ฟาร์มมัน
กูไม่ค่อย
守る。
ฟาร์ม
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ไหน
An ally has been defeated.
ตรงตายเกิน
Enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
雷の呼吸一の型。
เราต้องฟาร์ม
เอาไม่
พี่ต้อง
呼吸一
ขอฟาร์มด้วยพี่
俺が守る。
You have defeated an enemy.
โอ้ย
Our middle lane tower is under attack.
ลิลี่น่ารำคาญว่ะ
雷の呼吸
เฮ้ย
一の型。
ไอ้ยี่สิบวิกูมี ลง
skill ultimate ยังไม่
ลงทำกลางนะผมทำกลางนะ
女の子が泣いてる。
ลิลี่โคตรน่ารำคาญเลย
雷の呼吸一の型。
ใจ
เฮ้ยลิเลียมึงจะซ้อนทำไม
Defeated. An ally has been defeated.
สลับบ่อ
อ่าที่หน้าก็ว่าง
雷の呼吸一の型。一大事だ。女の子が泣いてる。
โอ้ย
พี่แบงค์ดูเด้อพี่แบงค์
怖い
เยอะเด้อ
怖い怖い。
กลางตายไปเลยไหม
ปล่อยอเลนขึ้นบน
เฮ้ยแบ็คนี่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 แบ็ค
俺が守る。
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
雷の呼吸一
ธรรมดาได้มั้ย
一
เฮ้ยแบ็ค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 อยู่แถวนี้แบ็คอยู่แถวนี้แบ็ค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 
女の子が泣いてる。お任せくださいな。雷の呼吸。一
Has been defeated.
แบงค์เธอแบงค์แบงค์ได้เธอได้เธอ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
กูตายก่อนวะ ก็จะลงง่าย
An enemy has been defeated.
โอ้ยอเลน
Double kill.
เนี่ยพี่ไปไหน
เอ้าไม่ได้สกิลเหรอ
Your team has destroyed a tower.
โดนบ่อโดนบ่อโดน
ๆเฮ้ยกูมีลงนะเว้ย
พี่โดดมาพี่
女の子が泣いてる。
หกห้าวิห้าวิกูมีลงห้าวิเจ็ดหก
ไม่โดนนะ
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
俺が守る。
เฮ้ยกูกูโดดนะกูโดดแล้วนะดูดูดูโดดนะกูโดดเลยนะ
มีอะไรกับลาวิว
一
แบงค์ไม่ต้องกลับบ้านน้อง
ไปแบ็ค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 
女の子が泣いてる。
Ultimate ยังไม่พร้อม
雷の呼吸。
แบทแมนมา
ไอ้แบ็คแบ็คแบ็คต้องผมต้องผมต้องผม
An ally has been defeated.
กูโดนมันอีกแล้ ว เออเอามันดิสวย
Onslaught.
ที่สองวิที่มีลงวะ
Your team has destroyed a tower.
雷の呼吸。一の型。一大
ไม่มี ลง
You have defeated.
วิโดนอันติลาวิว
มา
禰豆子ちゃんは俺が守る。
น้ำตาลโดน
俺が守る。
ไม่แรงไม่เข้ามานะ
ไม่ได้เหรอ
กูมึงเสียบเสียบแบงค์เลย
ฟังก่อนนะ
โดน
禰豆子ちゃんは俺が守る。
แบ็คหาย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 
โดน
雷の呼吸。
เอาดิพี่
一の型。
An enemy has been defeated.
โดน ที่โดนอีกแล้ว
เท่านั้นนะครับท่าน
An ally has been defeated.
ชอบอ่ะเอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้ โห
ร้อยตัวเลย
俺が守る。
กำลังจะว้าวกลับบ้านเลยไม่
เอ้ยห้าม ลง
เจอเข้ามา
เป้เป้ห้ามลงน้อง
雷の呼吸。一大
นี้
女の子が泣いてる。
ไม่เขียวเลย
รวมตัว
นี่โดนสวย
Enemy has been defeated.
งาม
俺が守る。
ขอบคุณขอบคุณ
รวมตัว
呼吸。一の型。
โดดได้นะพี่พี่สอนได้นะโคล่างเลย
An ally has been defeated.
ขอบบับ
雷の呼吸。
ตายแล้วมึง
一の型。一大女の子が泣いてる。
พี่เอ้า รับไม่ทันรับ
ไม่ทันมาแบง
怖い怖い怖い。
ตัวพี่ ก็คือคนใส่ชุด
Dark Slayer has been summoned.
คอสเพลย์เป็นช่าง ตัวนี้
ใจเย็นนะไอ้มีโฟกัสหลัง
อุ้ย ไม่ดูใจเอา
An ally has been defeated.
อยู่ข้างบนสองตัวไอ้เหี้ยไม่เห็นเลย
Destroyed a tower.
เอาเลยพี่
ไปทางบนคนนึง
女の子が泣いてる。俺が守る。雷の呼吸、一の型。
เออเก็บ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  ที่บน
禰豆子ちゃんは俺が守る。
ล่างสองล่างสองโอเคแบ็คคนเดียว
แบทแมนหายตัวไปแล้วนะ
ถอยถอยถอยค่อยๆลงน้อง
雷の呼吸、一の型。
พี่นี่มีโดดปะ
You have defeated an enemy.
ไม่โทษป่ะ
พี่น้องพี่
เอ้ยยิงหลดนะ
เอาดิพี่เอาดิ เจ็บเจ็บ
Shut down.
雷の呼
An ally has been
เอ้าเหี้ยไม่ตายได้ไงวะไอ้สัส
俺が守る。
โดนซอยพี่สูนแม่ง ลวง
An enemy has been defeated.
สวย
女の子が泣いてる。
อะไรนี่อะไรนี่น้องออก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 
雷の呼吸、
อุ้ย
一の型。
ออกไป
อุ้ย
You have
禰豆子ちゃんは
ออกขวานออกขวานฟาร์มผักนะ
俺が守る。
ออกฟาร์มผักนะ
ที่ลงนี่
一大事だ。女の子が泣いてる。
An ally has been defeated.
ไม่ทัน เลย
雷の呼吸。
เราจะเล่ นเราจะเล่นบอลดัมแทน
Our middle lane tower is under attack.
เราจะเล่นบอลดัมแทนพี่นินละโอ้พี่
雷の呼吸、一禰豆子ちゃんは
กอดวุนไปเลย
俺が守る。雷の呼吸、
แป๊บ
一の型。
ไปดูแบงค์หน่อยดูแบงค์หน่อย
An ally has been
โอ๊ยไม่ตายสักตัวเลยเหรอ
Has been defeated. Your tower has been destroyed.
อืม
Your tower has been destroyed.
ตรงนี้น่ากลัว
一の型。
An ally has been defeated.
โอ้ ย
霹靂一閃。雷の呼吸、禰豆子ちゃんは
You have defeated an
อยู่ในวอล
เฮ้ยแบ็คแมน
俺が守る。
enemy.
ไม่มีดาบน้อง รอรอคนครบรอคนครบ
雷の呼吸、一大事だ。
พี่นินรอผมด้วย
女の子が泣いてる。
อย่าเพิ่งวิ่งผมไป มันไม่น่าเกลียดเลย
禰豆子ちゃんは
ไอ้แบ็กแมนไม่น่าเกลียดกว่าเยอะ
俺が守る。
เหี้ยล้วงกูจังเลย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
雷の呼吸、一の型。霹靂一大事だ。女の子が泣いてる。
กำลังไปกำลังไป
何なの、誰にやられたのこれ。
เฮ้ยกูมีลงมีลงมีลงตั้งเล่นหน่อย
แดง แดงแดง เฮ้ยเอาอะไรนี่เฮ้ยลุยอยู่นี่ลุยอยู่นี่
禰豆子ちゃんは俺が守る。
เฮ้ยเอาเอาไอ้นี่เอาเฮ้ยเราวิ่งอยู่นะบนอ่ะเราวิ่งอยู่นะเต็มเลย
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ไม่ไม่รู้ว่า
เกียร์ไม่เห็น
An enemy has been defeated.
Our Slayer Lane tower is under attack.
โดนโดน
Enemy has been defeated.
女の子が泣いてる。
Your tower has been destroyed.
Our base tower is under attack.
กลางกลางพี่
มีรับกลางมีรับกลาง
ดูแม็กแมนแน่แน่ระวังนะ
禰豆子ちゃんは
แล้วกูมีเปิดกูมีเปิดกลางกูมีเปิด
俺が守る。雷の呼吸一の型。雷の
An ally has been defeated.
เอาได้ตอนนี้เอาได้กัน
一大事だ。
ใช่ไหม
You have defeated an enemy.
女の子 が泣いてる。
ดาร์กดาร์กพี่ดาร์กเลย
雷の呼吸。禰豆子ちゃんは俺が守る。
ไอ้แบงค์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 โซนนี่คือไม่งั้นก็ไปเสียกลาง
独連一大事だ。
โดน
女の子が泣いてる。
แบงค์
ต่ออยู่ต่ออยู่พี่ต่ออยู่มาลงมา
เฮ้ยกูล้างให้หมดแล้วกูล้างให้
An enemy has been defeated. Ultimate.
Our Infinite Slayer is pushing.
Double kill. Triple kill.
一の型。一大事だ。女の子が泣いてる。
Your team has destroyed a tower.
雷の呼吸一の型。
ทำงานอะไร
อย่างนี้ต้องลงแรงละ
พี่พี่ผมไปทำกันบ้านก่อนพี่ผมพี่เท่พี่เท่ผมไปทำกันบ้านก่อนนะ
雷の呼吸一の型。
อ๋อเนี่ย ดูราชาโจรสลัด
霹靂一閃。変わりたい。ちゃんとした人間になりたい。
อะไรจะรัก
เป็นจริงจังจริงอ่ะ
ต่อ ต่อเธอ